กลับมาทำ
Get away, another way to feel what you did all yourself to know and let yourself go.
อ่าผมรอไว้แล้ว เดี๋ยวให้ดูว่าไอของแต่ละอย่างเนี่ยมันมันดีแค่ไหนนะนะครับซึ่งผมก็มีของอยู่พอตัวนิดนึงพอตัวนี่คือเก็บไว้บ้างนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูตั๋วสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมมี scroll แสงมืดพอดีด้วยนะครับไอแพ็คพันสี่เนี่ยแพ็คพันสี่แพ็คไหนแพ็คเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคุ้มไหมนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ดูสองใบเลยนะครับเนี่ยนะสามถึงห้าดาวไปฮะ ไม่รีรอ เนี่ยฮะ ถึงผมจะลองแต่ผมก็อยากได้สี่ถึงห้าดาวเหมือนกันนะ การูด้า มาตอนนี้ไม่ได้แล้วนะลูกนะอัพตันแล้วไปต่อครับ อยากจะร้องไห้นะครับถ้าคุณเติมแพ็ค
Not enough scrolls.
แพ็คบีเนี่ยนะฮะคุณก็อาจจะอยากจะร้องไห้แบบผมนะครับเอ้ยแล้วคัมภีร์นี้มันหายากมากนะครับ อ่ะต่อมามาลองตั๋วส้มมาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตู้ธรรมดานะนะครับเพราะว่าพอถ้าผมเปิดตู้ธรรมดาเนี่ยครบเจ็ดสิบครั้งเนี่ยผมจะได้สกอร์ สี่ถึงห้า ดาวที่มันอยู่ในแพ็คสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับเรามาดูกันว่ามันจะคุณภาพแค่ไหน ไปนะครับเดี๋ยวผมจะ skip ไปไวเลยนะ อ่าไม่มีนะไม่มีสี่ดาว อุ้ยห้าดาวมา ตื่นเต้นนะครับ ตัวซ้ำนี่คือดีนะครับเกมเนี้ย ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ซ้ำ อือหือ มาเราได้แล้วนะครับไหนๆก็เอาให้หมดเลยดีกว่า นะครับหมดแล้วได้ห้าดาวมาตัวหนึ่ง มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกอร์เนี้ยมันคุ้มไหมนะครับ เมื่อกี้แพ็ค อ่ามีแพ็คไหนมั่งที่แจก มีแพ็ค A นะครับมีแพ็ค A อ่าแพ็คเดียวนะ อ่าเขาแจกกันหนึ่งใบนะสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับดูกันว่าคุ้มไหมไปครับ มีคลิปหนึ่งผมเปิดสามใบได้สองตัวนะ ซึ่งมันฟุกและอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นแต่ที่สิ่งที่คุณเห็นอยู่มันเรียกว่าเกลือ <laughs> เกลือ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมมีอีกสามใบแต่ว่าอยู่ไอดีนึง <laughs> อยากเปิดไงอยากเปิดในคลิปอ่า นี่นะ อันนี้เป็น สี่ถึงห้า ดาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นล็อกธาตุนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสามใบดูว่าไอ้ใบ สี่ถึงห้า ดาวเนี่ยมันคุ้มแค่ไหนนะครับเพื่อยืนยันและตอกย้ำตัวสองเก้าเก้านะครับนี่สองเก้าเก้าของเรานะครับ ที่ผมบอกว่าคุ้มอ่ะ <laughs> นะครับ แต่ถามว่ามันมันก็ไม่ได้แพงมากไงไปฮะ เดี๋ยวผมจะเร็วๆเลยนะเผื่อแบบว่ามันจะฟลุก อือหือ นี่สามใบนะ ใช้พิจารณาเอานะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่าสามใบสี่ดาวหมดเลย นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัว Deviling เนาะ เออ Deviling ที่ผมบอกว่ามันคุ้มอะนะครับ มันคุ้มยังไงทำไปทำมานะ แพ็คพรีเมียมนะ กับแพ็ค พี วี พี นะฮะ คุณเติมโดยที่คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ แต่ว่า แพ็ค B กับแพ็ค A เนี่ยลุ้นเกลือหนักอยู่นะครับ โดยเฉพาะแพ็ค B เนี่ยนะครับ อ่ะ นะครับ ไปดูกัน อ่า คือผมก็อัพตันแล้วนะครับ เดี๋ยวหาตัวที่ไม่ตันกันห้าดาวนะห้าดาว เพราะว่าห้าดาวเนี่ยมัน หายากครับเนี่ย เนี่ยตัวหนึ่งนะห้าดาวดูนะครับ skill อันนี้ตันสี่เนาะก็ใช้สามอันนี้ใช้เท่าไหร่ใช้หก หก สามหกเก้าแล้วก็ใช้อีกหกเป็นเท่าไหร่สิบแปด เฮ้ยสิบห้าตกเลขแล้ว <laughs> เนี่ยใช้ประมาณสิบห้าตัวนะครับห้าดาวเวลตันหนึ่งตัว นะครับประมาณประมาณเพราะบางตัว skill ไม่เหมือนกันนะครับก็คือ ได้มาอัพตันเลยนะครับ ผมจะลองรีให้ดูอีกตัวไหมนะครับว่าการอัพ monster เนี่ยด้วยไออัพ skill monster มันเพิ่มพลังมอนขนาดไหนเอาให้ละเอียดยิบยิบไปเลยฮะตัวนี้ที่เห็นผลเยอะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองรีตัวโฮซานะฮะ หรือแก้วน้ำของเรานั่นเอง ไปครับ มาพ่อหนุ่มเดี๋ยวผมจะลองดูเน้นๆไปดูที่การใช้เดวิลลิงอัพนะ <laughs> เดวิลมอน เดวิลเดวิลนะครับ อ่าอันนี้คือการเอาเวไอตัว อีโว เนาะที่ใช้เอ่อ Deviling เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เอ่อไอตัวใส่ลุงอะนะครับเรนโบว์อะนะจะได้เห็นชัดๆว่าพลังน้องเพิ่มเยอะขนาดไหน ใส่รูนด้วยเรามาดูนะฮะว่าการใช้เดวิลมอนเนี่ยอัพ monster เนี่ย มันเพิ่มพลังขนาดไหนนะครับ บอกเลยว่าถึงแม้เราอัพ skill เนี่ย stat จะไม่เพิ่มนะครับแต่ level skill อ่ะมันเพิ่มทำให้ level skill เราอ่ะ หรือว่า skill เรามันดีกว่าเดิมนะครับสมมติเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมีโล่โล่รับ damage นะเวลหนึ่ง เจ็ดวิ เวลเจ็ดเท่าไหร่ สิบสี่วิเยอะกว่าเท่านึงเลยนะ เออกดโล่ได้ทั้งวันนะครับถ้าใช้คู่กับพวกเอ่อกรุด้านแสงกรุด้าน้ำนะไปอัพเลยดีกว่าตัวนี้ใช้เท่าไหร่ตัวนี้ใช้ทั้งหมด สิบหกตัวนะสาม หก เก้าเป็นเท่าไหร่สิบห้า สิบหกตัวตัวนี้นะใช้สิบหกตัวนะครับ ไปครับ บางทีแบบบางตัว awake มามี skill เสริมเพิ่มอีกหนึ่งบางตัวก็มีเพิ่มอีกสองนะแล้วแต่ตัวนะ เนี่ยตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งนะครับเมื่อกี้หกหมื่นเก้านะหกหมื่นสี่นะครับตอนที่ยังไม่อัพเลเวลเลย ถามว่า stat ไม่เพิ่มเวล skill เพิ่มอย่างเดียว มันจะเก่งเหรอครับ มันจะมีประโยชน์เหรอฮะ ถ้า skill เขาไม่ดีนะครับ มันมีเรื่องของค่าพลังเยอะเนี่ย มีผลกับการลง dungeon ด้วยครับ โดยที่ยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความสามารถของ monster เลยนะนะครับ เพราะว่าถ้าเราลง dungeon เนี่ย พลังไม่ถึงนะ มอนจะโหดขึ้นนะครับ แล้ว monster เราก็จะอ่อนลงนะครับ แน่ใจว่ามอนเราอ่อนลงหรือว่าบอสโหดขึ้นนะครับ แต่ว่ายากขึ้นแน่นอนนะครับ อ่ะ จาก หกหมื่นสี่พัน ขึ้นมา แปดหมื่นเจ็ดพัน เอาละฮะ ชั่วโมงคณิตคิดเร็ว เออเป็นเท่าไหร่ เออสองหมื่นสามพันอ่า นะฮะ ถ้าผิดคอมเมนต์บอกด้วย นะครับ สองหมื่นสามพัน เลยนะ อัพ skill นะครับ มีผลเยอะมากนะครับ ก็บอกเลยว่าแพ็ค วี พี นะครับ กับแพ็คตัวพรีเมียมนะฮะ มีเดวิมอนนะนะครับ บอกเลยว่าอย่าพลาดอย่าพลาด แพ็คพรีเมียมก็มีการันตี ห้า ดาวนะครับ วี พี ก็มีการันตีตู้ rate นะครับ บอกอย่างนี้เลย การันตีตู้ rate สามตัวแน่นอนนะครับ โอเค ไงวันนี้ผมขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเติมแพ็คไหนบ้าง เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันมีแค่ pre-order เท่านั้นนะครับ สี่แพ็คนั้นนะที่เหลือในเกมนี่มาลุ้นเอาว่าเขาจะจัดอะไรให้นะ อาจจะไม่คุ้มเท่าที่เขาทำ pre-order ก็ได้ ก็ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากแนะนำอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปแล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ